มาน้ำมา ไหนไข่ กี่คน3-4 คนเนี่ยนี่มา
2 อาทิตย์แล้ว
ไม่ได้ขาย2 อาทิตย์แล้ว รถมันไม่มีเนาะ
ไม่มีเลย
ปกติขายแต่พวงมาลัยอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มันก็ พอไม่ได้ขายเพราะว่าที่บ้านหนูเลี้ยงลูกคนเดียว3 คนแล้วก็ มีรายได้แค่ทางเดียว
อะไรทางเดียวแล้วคน
ค่ะคนโตก็เป็นเบาหวานอยู่บ้านพอตลาดปิดดูไม่มีรายได้เลย
ไม่มีรายได้เลยเข้าใจไหนไข่กิน กำลังมานะรอแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยเอาลูกอ่ะไปก่อนเนอะแต่ตู่ปัจจัยก็ไม่มีให้หรอกเอานี่ไปก่อนอ่ะ นะ ไปพอได้หุงกินก่อนเนาะ อันไหนไม่ควรจ่ายก็อย่าไปจ่ายมันมาก เขามือนี่
แล้วสัก3 วัน
3 วัน สารพอได้หุงไหม นี่อยู่ไหนล่ะโยมนี่
อยู่สะพานดำครับ
สะพานดำ อยู่ไหนตรงนี้อยู่ไหนนี่ น้องกระจายนี่
อ๋ออยู่ตลาดเนี่ย
ตลาดนี่เนาะ ขายของไหม
เคยจ้างแล้วแกแล้ว
ไม่แกงแล้ว เงินทองก่อนในเบื้องต้นไม่ต้องซื้อหา เบื้องต้นเบื้องคุณใหญ่เนาะอันนี้ก็ได้อีกสักวันสองวันเนาะถ้าหมดแล้วก็ลองโทรมาเบอร์นั่นเด้อ ว่า